บทเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ 40 วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้เป็นวันที่ 31 แล้วนะครับพี่น้อง หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้ ก็คือกิจการบทที่ 2 ข้อ 44 บรรดาผู้ที่เชื่อนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้น เขาก็เอามารวมกันเป็นของกลาง พี่น้องที่รักครับ พระคัมภีร์ข้อนี้สะท้อนถึงชุมชนแห่งความรักในคริสตจักรยุคสมัยแรกๆนะครับ สมัยนั้นบรรดาคริสเตียนก็มาอยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียวกัน ซึ่งก็คงหมายถึงการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน แล้วพวกเขาก็เอาทรัพย์สมบัติมา รวมกันเป็นของกลางนะครับ เวลามีใครเดือดร้อนก็จะได้รับความช่วยเหลือจาก สมาชิกในชุมชน เอาของกลางนั้นมาแบ่งปันช่วยเหลือกันนะครับ ลักษณะการดำเนินชีวิตคริสเตียนแบบนี้มันไม่ใช่สังคมคอมมิวนิสต์นะครับ เพราะว่าคอมมิวนิสต์นั้นเขาจะไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แบบเดียวกับชุมชนคริสเตียน ซึ่งเราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ท่ามกลางพวกเราด้วยนะครับ ในกิจการบทที่ 4 ข้อ 34 กล่าวถึงคริสเตียนบางคนที่ได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ขายที่ดินขายทรัพย์สิ่งของ แล้วก็เอาเงินมามอบให้บรรดาเพื่อนๆคริสเตียนที่ เดือดร้อนด้วยนะครับ พี่น้องครับมีบางคนบอกว่าเขาหรือเธอไม่มีเงินมากพอที่จะให้หรือแจกจ่ายแบ่งปัน แต่ถ้าเขาลองพิจารณาดูสิ่งของรอบตัว ก็จะมองเห็นอะไรหลายอย่างที่สามารถจะแจกจ่ายแบ่งปันออกไปได้นะครับ อาจจะเป็นเสื้อผ้าของลูกๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะลูกๆต่างก็โตแล้ว หรือเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวบางอย่าง ที่ไม่ได้ใช้ หรือคอมพิวเตอร์เก่าๆที่ ไม่ได้ใช้แต่ว่าเป็นประโยชน์แก่เด็กๆเอาไว้ศึกษาเรียนรู้ได้ คุณลองใช้เวลาวันหยุดเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน แล้วคุณก็จะพบสิ่งของมากมายที่คุณเก็บไว้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเป็นปีๆ นั่นแหละครับ คุณสามารถเอามาแจกจ่ายแบ่งปันคนอื่นได้ คุณทราบไหมครับว่าเมื่อคุณเริ่มแจกจ่ายแบ่งปันออกไป โดยไม่ตระหนี่ถี่เหนียว จิตวิญญาณ และจิตใต้สำนึกของคุณจะเชื่อว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวย อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะอยู่ในโหมดความครบบริบูรณ์ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับพระเจ้า อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับพระเจ้า พระเจ้าก็จะชักนำสิ่งของใหม่ๆ ที่คุณจำเป็นต้องใช้มามอบให้แก่คุณ โลกนี้เป็นการแลกเปลี่ยนของ demand supply เมื่อคุณแจกจ่ายบางสิ่งออกไป คุณก็จะได้รับบางสิ่งใหม่ๆย้อนกลับคืนมา ถ้าคุณเชื่อในกฎจักรวาลข้อนี้ เชื่อมันจนฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ มันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ พระเยซูย้ำความจริงข้อนี้ไว้ในลูกาบทที่ 6 ข้อ 8 พระองค์กล่าวว่าจงให้แล้วท่านจะได้รับและทนาน ที่ตวงเต็มยัดสั่นแน่นพูนล้นจะ ถูกเทลงในตักของท่านเพราะท่านให้ด้วยทนานอันใดพระเจ้าก็จะ ตวงให้แก่ท่านด้วยทนานเดียวกันนั้น แต่จะยัดสั่นแน่นพูนล้น พี่น้องครับเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมในความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าข้อนี้ คุณก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นคนใจกว้างโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วพระเจ้าก็จะยัดสั่นแน่นพูนล้นให้แก่คุณแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว พี่น้องที่รักผมเองก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือผมมีหนังสือมากมายหลายร้อยเล่มเลยนะครับ บ้านของผมแทบจะเป็นห้องสมุดผมมีหนังสือดีๆมากมายที่ไม่ค่อยได้อ่านแล้ว แต่ก็ยังมีประโยชน์ต่อคนที่ ยังไม่เคยอ่านนะครับผมก็เอามาลงขายออนไลน์เสร็จแล้วผมก็เก็บเงินที่ขายได้นั้นไว้ในบัญชีทำพันธกิจรับใช้พระเจ้าของผม เพื่อผมก็จะได้มีเงินเก็บสะสมเอาไว้แจกจ่ายแบ่งปันให้แก่คนที่ขัดสนนะครับ การแบ่งปัน อีกวิธีหนึ่งของผมก็คือผมจะแบ่งปันความเข้าใจ และการประยุกต์ใช้ถ้อยคำพระเจ้าจากพระคัมภีร์ ผมได้ทำเป็นคลิปเสียงอัปโหลดไว้ใน YouTube เกือบ300กว่าคลิปและก็เริ่มอัปโหลดใน TikTok แล้วด้วย คุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่า พระเจ้าก็ทรงนำลูกค้ามาให้ผมแบบง่ายๆผมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีคุยโทรศัพท์กับลูกค้าไม่กี่คำ ผมก็ได้รับเงินโอนจากลูกค้ามากมาย คุณเชื่อไหมครับว่าบางครั้งลูกค้าแค่เคสเดียวเท่านั้น แต่ทำให้ผมมีกำไรครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้ทั้งเดือนเลย พี่น้องครับ ผมไม่ได้พูดแบบนี้เพื่อที่จะให้คุณ แจกจ่ายแบ่งปันด้วยแรงจูงใจ ของการอยากจะได้รับการอวยพรนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะให้พระเจ้าอวยพรธุรกิจเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ก็เลยพยายามแจกจ่ายแบ่งปันออกไป ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่แรงจูงใจแบบนั้น แรงจูงใจของผมก็คือ ผม อยากให้คนที่ได้รับอะไรจากผมนั้นมีความสุข ได้รับประโยชน์ได้รับพระพร จากสิ่งที่ผมได้แจกจ่ายแบ่งปันไป ผมก็คิดแค่นี้แหละครับ แล้ว ด้วยแรงจูงใจแบบนี้ปรากฏว่าการอวยพรก็มาเองโดยอัตโนมัติครับ พี่น้องครับถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองมีเงินน้อยมีรายได้น้อยไม่พอค่าใช้จ่าย ถ้าคุณมัวแต่คิดอยู่ในมุมนี้ตลอด แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะแจกจ่ายแบ่งปันอะไรออกไปเลย มันก็จะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณอยู่ในโหมดขัดสนขาดแคลนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วมันก็จะยิ่ง ชักนำเอาความขัดสนขาดแคลนเข้ามาสู่ตัวคุณ คือในใจของคุณคิดถึงแต่ความขัดสนขาดแคลน อยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้คุณเต็มไปด้วยความเครียดความหวาดกลัว วิตกกังวลว่าเงินจะไม่พอจ่าย ถ้าให้ออกไปแล้วคุณจะ ไม่มีเงินเพียงพอ พี่น้องครับมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมขอหนุนใจคุณด้วยพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่10ข้อ10พระเยซูกล่าวว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ เห็นไหมครับพี่น้องพระเยซูมาบังเกิดบนโลก และใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระองค์เขาก็จะได้รับชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับเมื่อคุณเชื่อในการไถ่ของพระเยซูแล้วคุณก็ท่องภาวนาพระ คัมภีร์ข้อนี้นะครับยอห์นบทที่10ข้อ10บ่อยๆให้บ่อยที่สุด ความเชื่อมันก็จะดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับโลกภายในของคุณก็จะมาอยู่ในโหมด ครบบริบูรณ์ แม้ว่าโลกภายนอกของคุณจะยังขัดสนขาดแคลนอยู่ก็ตาม แต่คุณจำเป็นต้องเติมเต็มโลกภายในของคุณให้ครบบริบูรณ์เสียก่อนด้วยพระสัญญาของพระเจ้าข้อนี้นะครับให้ความเชื่อมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ จนคุณเกิดสภาวะจิตที่ชื่นชมยินดีและมีสันติสุขไม่เคร่งเครียดกระวนกระวายวิตกกังวล เมื่อนั้นแหละครับโลกภายในของคุณอุดมสมบูรณ์แล้ว คราวนี้ความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ก็จะค่อยๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะครับ พี่น้องครับคริสเตียนที่มีความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าเป็นพระสัญญาแบบ อย่างรากฝังลึกเข้ามาในจิตใต้สำนึกนี้เขาจะไม่รู้สึกเดือดร้อนวิตกกังวลกับสภาพเศรษฐกิจใดๆนะครับ เพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดคุณยังจำได้ไหมครับในขณะที่ ชาวอียิปต์เผชิญหน้ากับความยากจนของการกันดารอาหาร7 ปี แต่ว่าโยเซฟผู้ศรัทธาเต็มเปี่ยมในพระเจ้า ก็ได้ทำให้ชาวอิสราเอลและชาวอียิปต์หลายล้านคนอยู่ดีกินดีอย่างสวนกระแสไป7 ปีเลยนะครับ ดังนั้นอย่าไปกลัวข่าวร้ายต่างๆ ข่าวเรื่องโรคระบาดข่าวลือสงครามการกันดารอาหารถ้าคุณไม่รับเชื่อเอาข่าวร้ายเหล่านี้มาฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณก็จะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายหรอกครับ ให้คุณพยายามแทนที่ความเชื่อ ลบๆด้วยความเชื่อเชิงบวกจากถ้อยคำพระเจ้า แล้วชีวิตของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งสูงขึ้นทางเดียวนะครับ พี่น้องครับเมื่อคุณพบเจอคนที่ทุกข์ยากลำบากขัดสนกว่าคุณ คุณอยากช่วยแต่คุณไม่มีอะไรจะช่วยก็อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆนี้หลุดลอยไปขอแนะนำให้คุณรีบท่องพระคัมภีร์ข้อนี้ตลอดเวลาคือโครินธ์บทที่9ข้อ10นะครับ1โครินธ์บทที่9ข้อ10และพระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่านอาหารแก่คนที่กินก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่านและจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่านด้วยเห็นไหมครับพี่น้อง เมื่อคุณมีใจพระเจ้าก็จะมีทางพระเจ้าจะประทานเมล็ดพืชให้คุณหว่านออกไปได้นะครับถ้าคุณไม่มีเมล็ดพืชคุณก็ทูลขอเมล็ด พระเจ้าประทานเมล็ดให้คุณแล้ว คุณก็อย่าเก็บเมล็ดมากินหมดคุณก็เอาไป หว่านด้วย แล้วพระเจ้าก็จะเพิ่มพูนเมล็ดที่คุณหว่านนั้นให้งอกงามขึ้นมาอีก ผมเองก็ทำแบบนี้บ่อยๆ ผมจะท่องพระคัมภีร์ข้อนี้จนเกิดความเชื่อฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก และมันก็เกิดการอัศจรรย์ขึ้นคือ จู่ๆผมก็จะได้อะไรบางอย่างเข้ามา และมันก็เป็นสิ่งที่ผมสามารถเอาไปแจกจ่ายแบ่งปันช่วยเหลือให้แก่คนขัดสนได้อย่างพอดิบพอดี มันก็น่าอัศจรรย์นะครับ พี่น้องที่รัก ดังนั้นเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณทูลถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณ โลกภายในของคุณนั้นขัดสนหรือขาดแคลน คุณเป็นคนใจกว้างหรือใจแคบ คุณรดน้ำคนอื่นบ้างหรือเปล่า คุณ เต็มเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟืออยู่ภายในสมองในความคิดในอารมณ์จิตใจของคุณ ตลอดเวลาไหม ถ้าในทางกลับกันคุณพบว่าคุณมีโลกภายในที่ขัดสนขาดแคลนอยู่เสมอ ผมขอแนะนำให้คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ขณะนี้ฉันได้รับการไถ่แล้ว ฉันเป็นลูกพระเจ้าแห่งจักรวาลแล้ว ฉันได้รับทุกสิ่งครบบริบูรณ์แล้วจากพระเจ้าผู้รักฉัน ฉันมีเหลือเฟือที่จะแจกจ่ายแบ่งปันให้แก่ทุกคนได้ด้วยใจกว้างขวาง ถ้าคุณย้ำพูดกับตัวเองแบบนี้บ่อยๆ โลกภายในของคุณก็จะค่อยๆหลุดพ้นจากความขัดสนขาดแคลนและเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับ แต่ถ้าคุณมีโลกภายในที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแล้ว คุณแจกจ่ายแบ่งปันแก่คนขัดสนอย่างไม่วิตกกังวลว่าคุณจะหมด ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ชีวิตของคุณจะค่อยๆเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ของความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง อย่างยัดสั่นแน่นพูนล้น คุณจะกลายเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมให้พระเจ้าใช้ เพื่อสร้างชุมชนแห่งความรัก อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ